สวัสดีค่ะ วันนี้ดีที่ได้เที่ยว Good to travel พาเพื่อนๆ มาเที่ยววัดพระธาตุดอยคำ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆ นะคะ อายุก็ราวๆ 1,300 ปีเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงดีที่ได้เที่ยวจะพาเพื่อนๆ นะคะ เดินชมนะคะ แล้วก็ สร้างบุญ สร้างกุศลด้วยกันนะคะ กราบสักการะหลวงพ่อทันใจด้วยกันค่ะ เดินเที่ยวชมเพลินๆ นะคะ แล้วก็มาสะดุดตาตรงนี้ค่ะ ตรงช้างคู่ ช้างคู่นี้ก็คือช้างคู่ของพระแม่จามเทวีนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ย ถ้าเรา มองไปอะค่ะ เราก็จะเห็น องค์พระองค์ใหญ่มากเลยนะคะ คือแบบสะดุดตามากเลย ตรงนี้คือหลวงพ่อพูดได้ ลักษณะของหลวงพ่อพูดได้เนี่ย ก็คือเป็นลักษณะของคติธรรมนะคะ ไม่ใช่แบบหลวงพ่อพูดได้จริงๆ นะคะ แต่หมายความว่า หลวงพ่อท่านนะคะ ถึงจะตากแดดโดนฝนโดนลมยังไง หลวงพ่อท่านก็ไม่เคยบ่น ก็หมายความว่าก็เปรียบเสมือนประมาณว่า ถึงท่านจะโดนแดดโดนฝนโดนลม ท่านก็ไม่เคยบ่น ก็เหมือนคนเราเนี่ยค่ะ ต้องมีความอดทนนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตาม เราก็ต้องมีความอดทนนะคะ มันจะได้ผ่านความ ลำบากนะคะ แล้วก็เกิดความสำเร็จได้เนาะ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า คือถ้าทำแบบ ท่านได้อย่างท่านได้เพียงเสี้ยว ไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ ทุกอย่างจะเกิดความสำเร็จนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นจากอุปสรรคได้หมดเลย เดี๋ยวเราตามเข้ามาด้านใน ดีที่ได้เที่ยวจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวชมภายในวัด ตามมาเลยค่ะ และนี่ก็คือเจดีย์ของวัดพระธาตุดอยคำนะคะ ซึ่งมีอายุเก่าแก่ราวๆ 1,300 ปีเลยค่ะเพื่อนๆ งดงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวดีที่ได้เที่ยวขออนุญาต กราบขอพร เดี๋ยวพาไปชมด้านอื่นต่อนะคะ และเรามาไหว้สาขอพร หลวงพ่อทันใจกันนะคะ คือที่เพื่อนๆเห็นมะลิอะค่ะ วางกันอยู่ข้างหน้า องค์หลวงพ่อเนี่ยก็คือเป็นมะลิแก้บนนะคะ รับรองอะค่ะ ว่าสำเร็จ แต่ว่าการที่จะสำเร็จนะคะ มันก็อยู่ที่เราด้วยค่ะ ว่าเราจะกระทำเรื่องอะไรเนาะ แล้วมันเป็นไปได้ขนาดไหน หลวงพ่อท่านก็อยากให้ทุกคนนะคะสำเร็จทุกเรื่องเหมือนกัน ฉะนั้นตั้งจิตให้แน่วแน่นะคะ ในการขอพร กล่าวคำสั้นๆนะคะ ก็คือไม่ได้ยาวมากเนาะ ให้ตั้งจิตให้ดีบอกท่านทุกอย่างทุกเรื่องราว พอบุญท่านบุญเราสัมพันธ์ ทุกอย่างก็จะสำเร็จเองนะคะ มาปิดทองลูกนิมิต สร้างบุญสร้างกุศลกันนะคะ เมื่อเพื่อนๆกราบขอพรหลวงพ่อทันใจเรียบร้อยแล้ว เรามาชมวิวกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถือว่าวิวสวยมากเลยค่ะ มองเห็นแบบภูเขานะคะโอบล้อม วัดพระธาตุดอยคำนี้ได้เลยนะคะ และมีองค์พระนอนให้เพื่อนๆได้กราบไหว้สักการะ และองค์พระยืนให้กราบขอพรกันด้วยค่ะ และซึ่งปกติเราจะเห็นผู้คนนะคะ เข้ามากราบไหว้สักการะขอพร พระธาตุดอยคำแล้วก็หลวงพ่อทันใจ ปกติจะเห็นคนเนืองแน่นกันเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่วันนี้ทางช่องได้มาช่วงเย็นค่ะ ผู้คนได้ทำบุญแล้วก็ขอพรกลับบ้านกันไปหมดแล้วนะคะ วันนี้ทางช่องดีที่ได้เที่ยว Good to Travel ขอพาเพื่อนๆ ชมวัดพระธาตุดอยคำเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าดีที่ได้เที่ยว Good to Travel จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามในคลิปต่อๆไป ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ